มงคลที่37จิตปราศจากธุลี ธุลีตกต้องสิ่งใดก็จะทำให้สิ่งนั้นเศร้าหมองหมดสง่าราศีจิตปราศจากธุลีก็คือจิตที่เป็นอิสระจากราคะโทสะและโมหะแม้จะได้ชื่อว่าเป็นธุลีแห่งจิตเหมือนกันแต่เมื่อกล่าวโดยคุณภาพก็พบว่ามีความแตกต่างกันในบางแง่มุมนั่นคือ ราคะมีโทษน้อยแต่คลายช้าโทสะมีโทษมากแต่คลายเร็ว โมหะทั้งมีโทษมากและทั้งคลายช้าผู้ใดละความโลภได้แล้วไม่โลภในสิ่งที่ชวนให้โลภละความโกรธได้แล้วไม่โกรธในสิ่งที่ชวนให้โกรธละความหลงได้แล้วไม่หลงในสิ่งที่ชวนให้หลง เขาละกิเลสทั้งสามได้สิ้นแล้วเหมือนหยาดน้ำตกจากใบบัวเหมือนอาทิตย์อุทัยกำจัดความมืดฉะนั้นคมธรรมประจำวันนี้ก็คือจิตที่ปราศจากธุลีคือจิตที่มีวิวัฒนาการถึงที่สุด